ตื่นตื่นนอนสบายเลย มานอนรอนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดินมา ชมบรรยากาศเช้าๆอีกนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างอากาศเย็นอีกแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะ รับชมอากาศนะคะ เดินชม บรรยากาศเช้าๆอีกนะคะ วันนี้ใบไม้ร่วงมากเลย มีลม มีลมนะคะ เมื่อคืนนี้มีลมมาแล้วก็อากาศก็เย็นนะคะ โห เอาแน่ ดวงอาทิตย์กำลังจะ ส่องสว่างอีกแล้วนะคะ เดินชมไม้ยามเช้าอีกนะคะ ชอบมาดูนะคะ ชอบมาดูต้นไม้ในตรงนี้นะคะ ฟังเสียงนกเนาะ อ่า เดินก่อนละ วันนี้เดินพาเดินมาสายนะ เกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ โอ้ ตามนกไม่ทันเลยเช้านี้ <laughs> เออ ต้นไม้ใบหญ้ากำลัง กำลังได้รับแสงแดดเนาะ สีกำลังสดใสเลย ดูชม นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าใบเตยไอ้ต้นเตยหอมใช่ไหมคะ สับสนชื่อมากเลยกับต้นนี้นะคะ บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะมีความสวยเหมือนเดิม เดิน เดินชมต้นใบต้นไม้ใบหญ้าไปนะคะ เช้าๆเนาะ แล้วก็พามาชมแสงแดด ตอนเช้าๆที่มีความอบอุ่นเนาะ สุขภาพร่างกายทุกวันนี้อ่อนแอมากนะคะ ใครที่เป็นก็ขอให้หายนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ชมใบต้นไม้ใบหญ้าเนาะ เราก็มาดูวันนี้เช้าๆวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์สดใส นะคะ สวย สดชื่น ไปไปดูฝั่งตรงนี้ โอ้ รับกับแสงแดดยามเช้านะคะ เราจะมาเดินตอนเช้าวันนี้ก็คือสายหน่อย เพราะว่าเราจะได้เห็นดวงอาทิตย์ที่ขึ้น ขึ้นมาสูงหน่อยนะคะ เพราะว่า เช้ามากๆค่ะดวงอาทิตย์เขาก็ยังไม่โผล่เลยนะคะ ก็เลยมาตอนนี้เลย จะได้เห็นแสงแดดสะท้อนกับต้นไม้นะคะ ทำให้สวยมองแล้วเด่นนะคะ อันนี้ก็มีนะ พาชมนะคะ เตยหอม สวยนะคะ สวยมากเลย เยอะนะคะเยอะ เราจะพาชมเนาะ สวยมากเลย เราจะพยายามเดินไปหาแสงอาทิตย์ ใกล้ๆหน่อยนิดๆนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ เป็น เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ไป เดี๋ยวพาเข้าไปชมเนาะ ชิป มาทางนี้หน่อย เดี๋ยวอาทิตย์ จ้าเลย อ่า ไป เราเดินมาชมตรงนี้ ตรงนั้นเรา <coughs> ขอ ตรงนี้ดีกว่า สวนหย่อมเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำเดิมนะคะ ที่ไม่ใช้นะ เขาก็เอามาทำเป็นห้องน้ำนะคะ เพื่อนๆ แท้งน้ำสมัยก่อนเนาะ นี่นะคะ ก็เอามาปรับปรุงเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะ ท่านไหนที่มีห้องน้ำ อ่า มีแท้งน้ำแบบนี้นะคะ ที่ไม่ใช้นะ อย่าเพิ่งไปทุบทำลายทิ้งนะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นห้องน้ำได้นะคะ นี่ไงเห็นคะ ตัวในห้อง ภายในห้องน้ำเนาะ อ่า เราให้เห็นแค่ส่วนบนดีกว่าเนาะ นี่คือแท้งน้ำเก่านะคะ อ่า เรามาชมสวนหย่อม เล็กๆน้อยๆฝั่งมุมนี้นะคะ เนี่ย เตยหอมใช่ไหมคะ ถ้าพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็จะเยอะหลายต้นนะคะ อืม ก็จะเป็นสวนหย่อมหน้าห้องน้ำนะคะ ทำให้อ๋อ เปิดน้ำทิ้งไว้ เดี๋ยวจะเข้าไปปิดนะคะ อ่า ต้นนั้นนี่ต้นอะไร ต้นอะไรเนาะ คงจะโดนแดดมากเลย ทำให้ ใบ เด็กๆเนาะ เด็กๆคงจะไม่เด็ดไม่ เล่นนี่แหละ เนาะ ที่ไหนมีเด็กตรงนั้นแหละก็ต้องวุ่นวายหน่อย อ๋อ ตามนี้นะคะ ก็มีห้องน้ำหลากหลายนะคะ มีอยู่ประมาณสามแท้งน้ำเนาะ ก็ใช้มาเป็นห้องน้ำหมดเลยนะคะ เพื่อนๆจำไว้นะคะ ไอเดียเขาเนาะ นี่ มีอีกฝั่งนะคะ ฝั่งฝั่งโน้นก็จะมีอีกประมาณสามห้องนะ เพราะว่าที่ชนบทเราต้องมีแท้งน้ำนะคะ สมัยก่อน ตอนนี้ยังไม่มีประปาเนาะ ก็มีแท้งน้ำนี่แหละ แต่ทีนี้กำลังน้ำส่งรู้สึกว่าช่วงนั้นไม่มีนะคะ น้ำน้อยก็เลย อ่า บ่อก็เลยมีการแตกร้าวเนาะ เขาก็เลยเอามาประยุกต์ทำใหม่ โดยทำเป็นห้องน้ำนะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดไอเดีย อ่ะ ยำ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  อ่ะ สดชื่นพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เราก็จะพาออกไปชมดวงอาทิตย์เป็นการปิดคลิปนี้นะคะ อ้าว เสียงตามสายมาแล้ว คงไม่เข้าเยอะเท่าไหร่หรอกเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ